สวัสดีค่ะ ดิฉันนารินาถ ทังสานิมิสกุล พยาบาลประจำแผนกศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาล BNH ค่ะ ค่ะที่ผ่านมานะคะ เราก็จะได้ยินกันตลอดเลยนะคะ ว่าช่วงนี้ที่โควิด สิบเก้า ระบาด จะให้เราหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก แล้วก็จมูกนะคะ เพราะเชื้อจะทำให้เราติดเชื้อได้ โดยเฉพาะบริเวณดวงตานะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะ ว่าเชื้อโรคสามารถติดผ่านดวงตาเราได้ยังไงบ้างนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ แพทย์หญิงวรรษารุ่งภูวพัฒน์จักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต้อหิน โรงพยาบาล BNH มานั่งคุยกับเราในตรงนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ อาจารย์ต้องขออนุญาตถามก่อนเลยว่า โรคตาที่เจอบ่อยๆเลยอะค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะโรคตาที่เจอบ่อยๆนะคะก็จะเป็นต้อต่างๆนะคะไม่ว่าต้อกระจกต้อหินต้อลมต้อเนื้อนะคะแล้วก็ในแง่ของเรื่องเบาหวานขึ้นตาโรคจอประสาทตาเสื่อมซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้เป็น ตัวที่ทำให้เกิดภาวะสูญเสียการมองเห็นได้นะคะ
ค่ะ แล้วที่บอกว่าช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะอาจารย์ ให้พยาพยายามไม่สัมผัสกับดวงตานี้เพราะอะไรอะคะ
ค่ะก็ที่ทราบกันว่าโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งมีโอกาสติดต่อได้ทางสารคัดหลั่งฉะนั้นเราต้องล้างมือแล้วก็
ค่ะ
ไม่สัมผัสใบหน้าและดวงตานะคะพบอุบัติการณ์ของคนที่เป็นโควิด สิบเก้า ว่ามีโอกาสมาด้วยภาวะเยื่อบุตาอักเสบหรือโรคตาแดงประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อื มตามาด้วยตาแดงก็ต้องตรวจเชื้อโควิดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะในช่วงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไวรัสติดเชื้อผ่านดวงตาเราได้ยังไงอะคะอาจารย์
ค่ะก็โดยทั่วไป ไวรัสก็เหมือนไวรัสทั่วไปนะคะก็สามารถติดต่อได้ทางสารคัดหลั่งในแง่ของตาไม่ว่าจะการสัมผัสจากน้ำตาขี้ตานะคะสามารถติดต่อได้นะคะและไวรัสเองในโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยสามารถติดต่อทาง ทางการหายใจนะคะที่เราเรียกว่า droplet ฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติตัวก็คือจะต้องล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าและดวงตาสวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็เน้นเรื่องของอไม่ไปในที่แออัดนะคะแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่ทราบกันว่าไวรัสเนี่ยในผู้ป่วยที่รับเชื้อไวรัสมาแล้ว
ค่ะ
อาจจะเป็นมีอาการด้วยเป็นหวัดซึ่งหวัดเนี่ยสามารถทำให้เกิดภาวะตาแดงได้เช่นกันเนื่องจากตาและช่องในโพรงจมูกมีทางที่ติดต่อกันค่ะ
อืม ค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกนะคะ ในโรคตาเนี่ยเราก็จะมีอาการตาแฉะ มีสารคัดหลั่ง มีน้ำตาคลอบ้างบางบางเวลา แล้วสมมุติเราอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ แล้วเราเกิดมีอาการเนี่ยค่ะ ควรมีการดูแลยังไงบ้างคะ
ค่ะ คนไข้ทั่วไปที่มาที่แผนกตา ก็มักจะจะอาการที่เราเจอบ่อยๆนะคะ ก็มาด้วยอาการปวดตา ระคายเคืองตา
ค่ะ
ตาแดง มีน้ำตาไหล สู้แสงไม่ได้ หรืออาการตามัวนะคะ ก็อาการเหล่านี้เป็นตัวบ่งบอกว่าอาจจะมีอาการภาวะอักเสบติดเชื้อนะคะ ก็แนะนำให้มาพบจักษุแพทย์ค่ะ
อืมแล้วเรื่องที่มีข่าวเรื่องโรคตาแดงในผู้ป่วยโควิดอะค่ะ อันนี้จริงเท็จแค่ไหน แล้วก็ผู้ป่วยโรคตาแดงนี้ควรดูแลดวงตายังไงบ้างคะในช่วงนี้
ค่ะ ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ ตอนนี้ก็เราทราบกันว่ามีรายงานนะคะว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิดเนี่ยมีอาการตาแดงได้นะคะ แต่ว่ายังมีการรายงานยังยังไม่ได้บ่งบอกว่าอาการนำของโรคตาแดงจะเป็นคนไข้เป็นโควิด
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนไข้เป็นโควิดและตาแดงมักจะมีอาการอื่นร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไข้ไอหายใจติดขัดหรือว่าเป็นหวัดค่ะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามีอาการเป็นหวัดร่วมกับตาแดงก็แนะนำรีบมาพบแพทย์ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเริ่มมีอาการหวัดหรือมีอาการตาแดงหรือเคืองตานะคะ ก็พยายามอย่าสัมผัสแล้วก็มาพบแพทย์จะดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้ค่ะ ช่วงโควิดระบาดหลายๆบริษัทเนี่ยค่ะ ให้พนักงาน work from home กันนะคะ คือการทำงานจากที่บ้านเนี่ยค่ะ บางบ้านเนี่ยแสงอาจจะไม่เพียงพอนะคะ หรืออาจจะมีอาการตาแห้ง ตาล้าจากการที่ทำงานที่แสงไม่พอ หรือว่าจ้องคอมนานๆ หรือจ้องมือถือนานๆ อย่างเงี้ยค่ะ น่าจะมีเพิ่มขึ้นนะคะ เราจะมีวิธีดูแลสายตาหรือบริหารดวงตาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เรามีการ work from home และอยู่กับคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดภาวะตาล้าตาแห้งมากขึ้นนะคะ ก็จะแนะนำให้คอยพักสายตาเป็นระยะทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อาจจะคอยเปลี่ยนระยะโฟกัส พักสายตา อาจจะลุกเดินหลับตาหรือมองไปไกลๆ ไม่ได้อยู่ที่โฟกัสเดิม อาจจะพักสายตาสักห้านาทีนะคะ แล้วก็ถ้ามีอาการตาแห้งสามารถหยอดน้ำตาเทียมได้ แต่ถ้าเกิดหยอดน้ำตาเทียมแล้วอาการต่างๆยังไม่บรรเทาก็แนะนำว่าควรมาพบจักษุแพทย์ค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงตาก็สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการนิดๆหน่อยๆ เราก็ไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้กันนะคะ ค่ะ อาจารย์คะ แล้วสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ควรปฏิบัติยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันว่าเวลาที่เราใส่คอนแทคเลนส์มีโอกาสที่จะเกิดภาวะตาแห้ง การติดเชื้อ ภาวะการอักเสบมากกว่าปกตินะคะ การดูแลความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็คอยดูแลความสะอาดล้างมือก่อนและใส่และเวลาจะถอดคอนแทคเลนส์นะคะไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์นอน ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์ว่ายน้ำนะคะ แล้วก็คอนแทคเลนส์จริงๆควรจะเปลี่ยนบ่อยๆ หรืออาจจะพิจารณาใช้คอนแทคเลนส์รายวันและถ้ามีอาการผิดปกติจากการใส่คอนแทคเลนส์ควรพบแพทย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ ในการผ่าตัดตาต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ยังสามารถทำได้ปกติไหมคะ
ค่ะเราจะพิจารณาคนไข้ที่มีความเสี่ยงในเรื่องของการสูญเสียการมองเห็นนะคะในกรณีเร่งด่วนในคนไข้กลุ่มนี้อาจจะพิจารณาเป็นพิเศษแต่ถ้าเกิดกลุ่มอื่นๆก็เราจะมีการตรวจสกรีนโควิดก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยของญาติและก็บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณแพทย์หญิงวรรษารุ่งภูวพัฒน์จักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต้อหินโรงพยาบาล บี เอ็น เอส เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทางโรงพยาบาลนะคะ สามารถแอดไลน์กับทางโรงพยาบาลได้ที่ แอท บี เอ็น เอส Hospital เพื่อแชทสอบถาม หรือนัดพบแพทย์ หรือ telephone consult กับแพทย์ โดยที่ไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็ได้เช่นกันนะคะ ค่ะ แล้ว ตอนนี้นะคะดิฉันกับคุณหมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วยังไงคอยติดตามสาระดีๆ จากทางโรงพยาบาล บี เอ็น เอส ได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ